สวัสดีค่ะ พบกับพี่ต้นน้ำในช่วงเช้าแล้วนะคะ วันนี้พี่มาเยือนถิ่นฟอร์ดลำลูกกาค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เรามาประชุมหมูชุดยังกับเป็นงานแต่งนะคะ เปล่าค่ะไปประชุมค่ะ คอนเซปต์เดิมค่ะ แต่งหน้าแน่นถึง5 ทุ่มค่ะ วันนี้นะคะพอเข้ามาที่โชว์รูมฟอร์ดลำลูกกา จริงๆที่หลักสี่ก็มีนะจ๊ะ แต่วันนี้มาประชุมก็เลยมาเยี่ยมเยียน พี่กำลังยืนบังรถอยู่คันหนึ่งค่ะ บังรถเต็มบางมิดเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว New Ranger นะคะ Minor Change ต้องพูดว่า Minor Change นะคะ ยังไม่ได้ Model Change นะ ปี 2020 อ่ะ เดี๋ยวดูรถกันค่ะ ดูรถเห็นไหมคะ สีน้ำเงินเป็น signature ของ Ford อยู่แล้ว นั่นคือน้ำเงินแบบของ Ford โดยตรงนะคะ ที่ฉันยืนอยู่ตรงหน้าเขาเนี่ย คือ Ford XL Plus Street ค่ะ XL Plus Street เอ๊ะมันเป็นยังไงนะ อ่ะ เรามาดูกันค่ะ เอาอย่างง่ายๆนะคะ กระจังแล้วก็หน้ารถคันนี้เห็นไหมคะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบสีดำสีดำปึ๊บแล้วก็มีสติกเกอร์สีแดง ออกแนวรถซิ่งค่ะวัยรุ่น วัยรุ่นของต้องมีต้องมาตัวนี้ XL Street ราคาล่ะคะ อยู่ที่ 669,000 พร้อมส่งมอบ ทั่วประเทศค่ะ แต่ถ้าอยากซื้อรถกับพี่ต้นน้ำก็ไปเจอกันที่โชว์รูมฟอร์ดรามอินทรากม.4 หรือถ้ามาแถวนี้ก็มาฟอร์ดลำลูกกาได้นะคะ ช่วยเขาโฆษณาหนึ่งว่าใช้รถเขาเอารถเขามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะในวันนี้ พอเห็นตรงกลางนะคะ ก็เป็นสติกเกอร์คาดกลางเห็นไหมคะคาดกลางปึ๊บคาดกลาง ยันนี่เลยค่ะท่านั่ง <laughs> ยันนี่เลยปึ๊บโอ้โห สุดยอดเห็นไหมคะ มันจะดูมี movement เห็นไหมคะขณะคุณพี่เลื้อยมาอย่างนี้นะคะ เลื้อยมามุย movement ลงมาอยู่ณตรงนี้อ่ะบอกถึงความสปอร์ตค่ะ บอกถึงความสปอร์ตเพราะว่าในรุ่นของเขาเขาเรียกว่า XL Plus Street นะคะ ราคาจับต้องได้แต่ถ้าเป็นตัวเมื่อโฉมประมาณเดือนที่แล้วนะคะ ก็ยังมีขายอยู่ตามบ้านนะคะ เขาจะเรียกว่ารุ่น XL เป็นรถใช้งานรถบรรทุกแบบใช้ลูกน้องไปขนของขนวัวขนควายขนนู่นนี่นั่น จะเป็นตัว XL ธรรมดา ราคาจะอยู่ที่ 599,000 599,000 เป็นรถใช้งานนะคะ ในการบรรทุกกึ่งพาณิชย์ บางทีลูกค้าบางท่านก็ซื้อไปตีตู้นะคะ ตีตู้ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ทำเป็นขนพาณิชย์ต่างๆ แต่ในส่วนของ XL Street นี้มาเจาะกลุ่มเลยค่ะ กลุ่มวัยรุ่นเลย เห็นไหมคะ สีน้ำเงินก็แบบสีแจ่มละ เพราะว่าตัวเดิมนะคะ ไม่มี XL ที่เป็นสีนี้ แล้ววัยรุ่นเรียกร้องหามากเลย อยากได้รุ่นนี้มั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วเอาไปแต่งซิ่งกัน เป็นโหลดเตี้ยเตี้ยนะคะ ดิฉันเตี้ยแล้วก็เตี้ยตามไปด้วยนะคะ แล้วก็แบบว่าเน้นล้อแม็กที่เป็นล้อแม็กแต่งซิ่งสามารถเลือกได้ <laughs> อ่ะ เรามาดูตัวรถกันดีกว่าค่ะ ป้านี่คือโชว์รูม ฟอร์ด พีพีเอส นะคะของรามอินทรากม.ไม่ใช่ ลำลูกกาค่ะผิดคิวค่ะผิดคิวความเคยชินเนาะจริงๆเป็นในเครือของ พีพีเอส Group นะคะนี่สวยสวยสวยรถสวยหรือพี่สวยคะน้องจิว <laughs> รถสวยเนาะอ่ะเห็นไหมคะกระจังหน้าก็จะเป็นแบบแนวสปอร์ตแบบโอ้โหแนวแต่งซิ่งมีสีแดงมาตัดขอบให้เขาเพิ่มความ เขาเรียกว่าไงคะดุดันไม่พอดูออกแนวซิ่งด้วยค่ะเนี่ย จะดูแบบเขาเรียกว่า <laughs> โชว์ความร้อนแรงอะค่ะร้อนแรงแล้วดูแล้วแบบว่ามันดูอารมณ์สปอร์ตใช่ค่ะสวยทั้งสองอย่างขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะสำหรับคนตื่นเช้าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์มีบัตรโลตัสให้มูลค่า100 บาทค่ะ บัตรโลตัสนะคะสามารถซื้อกะปิน้ำปลาชากาแฟได้ด้วยนะคะ พี่ต้นไม่ได้ย้ายมาอยู่ลำลูกกาค่ะวันนี้พี่ต้นมาประชุมค่ะ <laughs> มาประชุมนะคะยังอยู่ที่รามอินทรากม.4เหมือนเดิมนะคะเรามาดูภายในตัวรถเหมือนกันนะคะภายในตัวรถ ทำไปเล่นนะคะจอ8นิ้วค่ะ รถใช้งานรถแต่งซิ่ง ยังมีจอ8นิ้วมาให้ด้วยพร้อมกับระบบเชื่อมต่อบลูทูธนะคะหรือการก็เรียกว่า Sync Command ที่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะคะแล้วก็มีตัว Vehicle ตัวนี้ปรับในเรื่องของการดูความสิ้นเปลืองน้ำมัน รถแต่งซิ่งไม่มี Cruise นะจ๊ะไม่มี Cruise Control นะคะ Cruise Control จะเป็นรุ่นตัวตั้งแต่ตัวพวก XLT ขึ้นไปหรือ XLS นะคะ XLS ขึ้นไปจะมีตัว Cruise Control ล็อกความเร็วอัตโนมัติแต่รถการใช้งาน คงไม่มีลูกน้องนะคะที่ล็อกความเร็วอัตโนมัติขับไป120ตลอดเส้นทางไม่มีนะคะ รถแนวนี้ต้องออกแนวซิ่งๆนิดนึงเน้นแรงหลังติดเบาะค่ะหลังติดเบาะนะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ เรายังเป็นต้นแบบนะคะหรือว่า signature ของคำว่ากระบะแคปเปิดได้ใครจำได้ไหมคะตอนสมัยยุคแรกๆที่มีคิงคองมาโฆษณา เอารถอันนี้มาเล่นแล้วก็เปิดเล่นนะคะก็เราก็เน้นความแข็งแรง เหมือนเดิมค่ะการที่เราปิดประตูไปปุ๊บตรงประตูตัวนี้ค่ะมีเสากลางนะคะเสากลางตัวนี้เสริมเหล็กหนาถึง2ชั้นลดแรงกระแทกแล้วก็ความปลอดภัยอย่างสูงสุดนะคะ อู้แม็กก็เท่แล้วค่ะ ใครที่เคยซื้อตัว XL นะคะจะเป็นแค่ล้อกระทะถูกต้องไหมคะตัวนี้เป็นแม็กอัลลอยรมดำค่ะ แม็กนะคะแม็กนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วนะคะ อันนี้คือติดมากับโรงงานเลยติดมากับโรงงานเลยนะคะ แป๊บ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์นะคะแชร์ด้วยจ้ะแชร์ด้วยค่ะขอบคุณน้องวิจิตรานะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ จริงๆคุณพี่ สมควรแต่การเวลาซื้อไม้สั่น <laughs> วันนี้มันเกเรมากนะคะขนาดชาร์จแบตมาเต็มที่แล้วโอเคค่ะ ทุกคนเห็นสติกเกอร์ไหมคะสติกเกอร์เป็นสีแดงเพลิงอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มอารมณ์สปอร์ตและความร้อนแรงเร้าใจนี่คืออารมณ์ของ XL Plus Street ค่ะ XL Plus Street ใครเข้ามาในโชว์รูมจะเห็นว่ามันเตะตามากเตะตาแตกเลยค่ะ <laughs> แล้วก็มาสติกเกอร์ด้านหลังนะคะไม่ต้องแถมไม่ต้องขอของแถมนะคะมีมากับโรงงานเลยค่ะ มีมาจากโรงงานไอ้ที่จะแถมกันอาจจะมีกันชนท้ายนู่นนี่นั่นหรือกระบะ liner นะคะ แล้วก็ อันนี้คือสติกเกอร์ค่ะ ดูกันช้าๆชัดๆพี่เชื่อมั่นค่ะว่ารถรุ่นนี้น่าจะขายดีมากๆนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่ 669,000 669,000 ค่ะ669นะคะ669สวัสดีค่ะคุณนันทิยาศรีมาพันธ์ค่ะสวัสดีค่ะ สีน้ำเงินสวยมาก ที่ต้นน้ำยังอยู่ที่เดิมนะคะยังอยู่ที่สาขาฟอร์ดรามอินทรากม.4 วันนี้มาเฉพาะกิจคือมาประชุมที่นี่จริงๆบริษัทฟอร์ดลำลูกกาเป็นในเครือของ พีพีเอส Group นะคะเครือ พีพีเอส Group ค่ะ โอเค สิ่งที่ไม่มีนะคะก็คือไฟตัดหมอกแค่นั้นเองเพราะรุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะคะ ก็เน้นแบบแนวแต่งๆอะไรประมาณนี้แต่งซิ่งอันนี้มันตอบโจทย์เลยค่ะ Ford Ranger คันนี้แค่กระจังก็กินขาดแล้วค่ะแค่กระจังก็กินขาดความแข็งแรงแข็งแกร่งยิ่งกินขาดเข้าไปอีกเพราะว่าในเรื่องของอารมณ์ของการขับขี่อันนี้หลังติดเบาะแน่นอนรับรองค่ะโอเค หากท่านสนใจนะคะสามารถที่จะเข้ามาจับจองได้ค่ะจับจองได้ตลอดนะคะแล้วก็รถคันนี้ บางท่านบอกว่าพี่คะหนูไม่มั่นใจเรื่องไฟแนนซ์เลยค่ะขอจอง 1,000 บาทก่อนได้ไหมได้ค่ะจอง 1,000 บาทก่อนได้เพื่อทำจัดไฟแนนซ์เบื้องต้นเอกสารที่ต้องใช้นะคะเหมือนทำบัตรเครดิตนะคะเหมือนไปกู้นู่นกู้นี่ก็คือสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านอย่างละ3ชุดนะคะหากท่านไม่มีหน้าร้านหากท่านไม่ได้ทำงานบริษัทหรืออะไรแล้วแต่ควรจะ มี statement ย้อนหลัง6เดือนแล้วก็บอกที่มาของรายได้นิดนึงว่าท่านทำงานอะไรมา ที่ได้เงินขนาดนี้นะคะในแต่ละเดือนโอเคค่ะสวัสดีค่ะ เป็นปูชนียวัตถุค่ะ <laughs> น้องๆก็ต้องหวัดดี อันนี้น้องเมียการตลาดคนสวยนะคะ ใช่ค่ะเดินผ่านเฉียดกล้องไปเมื่อสักครู่คุณแม่มองเลยค่ะ <laughs> แม่บังรถมิด
เป็นคุณแม่ค่ะ
วันนี้เป็นคุณแม่นะคะเมื่อวานเราบอกชุดไม่ได้ก็บอกชุดไม่ได้ค่ะก็เลยบอกอ๋อขอฟุ้งฟริงนิดนึงได้ค่ะเดี๋ยววันอาทิตย์ฟลุ้งวันนี้นะคะ ได้รู้เป็นคุณแม่มานะคะ
ติดตามคุณแม่นะคะ
ค่ะ
จะไปบูธแฟชั่น
ใช่ใช่แฟชั่นมีอีกทีวันที่8เมื่อวาน4จองค่ะ4จองนั่งอ้วนๆอยู่โชว์รูมบูธก็ได้4จองนะคะขายดีตายช่วงนี้แฟชั่นไอแลนด์ที่เมื่อวานเราไปเมื่อวานนะคะเราโชว์รถทั้งหมดถึง4รุ่นนะคะมีทั้ง Wildtrak ที่ว่าพี่ present ไปแล้วมันจะมีตัวที่รีโมทไฟฟ้านะคะเปิด roller lid ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวขออนุญาตชะเง้อ <laughs> จอดอยู่ตัวโชว์รูมก็มีนะคะจอดอยู่ตัวนั้นก็มี roller lid ตัวนี้นะคะมาจากโรงงานราคานะคะอยู่ที่ 1,059,000 แต่ถ้าท่านสนใจสีส้มต้องบวกไป 10,000 บาทเป็น 1,069,000 บาทค่ะซึ่งจะรวมของตัว roller shutter ที่เป็นระบบไฟฟ้าเปิดรีโมทปุ๊บชุดปั๊บมาเลยค่ะแล้วก็สามารถเก็บสัมภาระอยู่ข้างในเป็น signature ที่มาจากโรงงานระยองนะคะโรงงานระยองแล้วก็ผลิตมาโดยเฉพาะเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะอย่างที่บอกค่ะเจ๊แจกจริงอะไรจริงนะคะแจกไม่ได้ห้องของแถมแจกส่วนลดแจกนู่นนี่นั่น ได้ให้หมดเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง การบริการยันเหลนบวชค่ะ <laughs> เชื่อไหมคะลูกค้าเก่าๆเนี่ยดิฉันอยู่มาจนลูกโตเป็นหนุ่มเนี่ยแนะนำลูกค้าซื้อรถเพียบเลยค่ะแนะนำซื้อรถซื้อนู่นนี่นั่นอะไรมานะคะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ย ค่ะแจมได้ค่ะโผล่มาได้เลยค่ะ <laughs> ก็ในเรื่องของความปลอดภัยการบริการการดูแลเอาใจใส่อย่างเช่นลูกค้าโทรมาป้ายทะเบียนอยู่ไหนแล้วเซลล์บางคนไม่สนใจโอ๊ยขายแล้วขายจบเลยไม่นะคะเราดูแลแม้กระทั่ง ป้ายทะเบียนป้ายแดงนู่นนี่นั่นถ้าอยากให้พี่อยู่บริการยันลูกพี่แต่งงานบวชไปเลยนะคะก็จองมาได้ค่ะจับจองได้ใน inbox นะคะหรือโทรเบอร์ 0909830184 พี่มีรถส่งมอบให้ทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอกลับลาไปก่อนเดี๋ยวต้องขึ้นไปประชุมแล้วใกล้เวลานะคะต้องไปเตรียมข้อมูลนู่นนี่นั่นเราจองมาเยอะค่ะต้อง match รถสารพัดเลยที่จัดเตรียมรถให้กับลูกค้าทุกท่านพบกันใหม่ในรอบหน้านะคะช่วงนี้พี่จะไลฟ์สดทุกวันค่ะทุกวันเพราะเรามีรถตัวใหม่วันนี้งดเต้นนะคะเพราะว่า มานอกสถานที่ไม่ใช่ถิ่นเราด้วยค่ะอายเขาค่ะ เอาละค่ะพรุ่งนี้เราค่อยพบเจอกันนะคะเรามีทีเด็ดทีมากมายก่ายกองสำหรับวันนี้พี่ต้นน้ำผู้จัดการฝ่ายขายแห่งฟอร์ด พีพีเอส อินเตอร์กรุ๊ปหรือฟอร์ดรามอินทรากม.4 ต้องขอกลับลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในรอบหน้าสวัสดีค่ะ เย้